งดงามครับ ที่เพิ่งทำคลิปไป น้อง บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม Steel Lee เหล็กในตำนาน Steel Legend Steel ก็คือแบบสูงกว่า iron ถูกไหม อืม สวย มีไทซีด้วย ยามเช้าแดดส่องหน้า ส่องตาเลยเนี่ย งดงามเลยนะ อ่ะ เดินทางเลย อืม ใส่เข้าไปในอุปกรณ์กันปีศาจก่อน ตลอดเนี่ยเอาไว้กันปีศาจ แต่ฝาหลังจะแยกไว้ข้างนอกนะ เอาไว้กักขังไม่ใช่ไว้กัน เอาไว้กักขัง ลด ลดพลังที่ปีศาจมีให้น้อยลง อันนี้ไปดูหนังมาความเชื่อของอียิปต์โบราณ ในหนังเรื่องนั้น สนุกมากเลย ผมแต่งเพลงด้วยนะ เดี๋ยวค่อยๆออกทีละเพลง มีเพลงหนึ่งร้องให้ฟังก่อนนิดนึงดีกว่า ขึ้น ขึ้นต้นว่า จาก จากวันที่ไม่มีเธออยู่ มันเป็นแปลกๆว่ะ จากวันที่ไม่มีเธออยู่ ผมร้องเองแปลกเลยอะ ร้องเพลงที่ตัวเองแต่ง บางทีก็ร้องเพลงตัวเองแต่งไม่ได้ จากวันที่ไม่มีเธออยู่ ฉันเพิ่งรู้ว่าคิดถึงเธอมากมาย ที่แสนไกล เธอสบายดีไหม นี่ท่อนท่อนแรก ท่อนสองประมาณว่า เพราะฉันคิดถึงเธออยู่ ได้แต่หยิบรูปเธอมาดูทั้งวัน ยามที่เรายังมีกัน ฉันยังจำมันได้ดี ผมจะค่อยๆห่อน้องนะครับ ใช่ไหมวะ ค่อยๆห่อน้องไปนะครับ ใครประกอบคอมไม่สำเร็จ ส่งมาช่อง YouTube ผม เดี๋ยวผมเทสให้ ชื่อเพลย์ลิสต์ว่าส่งมาเราเทส จำง่าย ส่งมาเราเทสเห็นไหม ตรงตัว ส่งมาปั๊บเราเทสปุ๊บ เทสเสร็จ ทำความสะอาดเสร็จ ส่งกลับ ดีไหม ส่งพัสดุมาเทสเสร็จส่งกลับ แต่ถ้าให้ประกอบก็เลือกเคสมาที่ถูกใจ เลือกสินค้าได้บนเว็บไซต์ ราคาดีที่สุดตอนนี้ที่เพจ Facebook เห็นราคา ราคาในเว็บ ถ้าในเว็บผมเองเนี่ย มันก็กดสะดวกถูกไหม จ่ายเซเว่นได้ จ่ายบัตรเครดิตได้ นู่นนี่นั่นได้ แต่ว่าก็ต้องบวกราคาเพิ่มไม่มากนิดเดียวนิดหน่อยบวกขึ้นไป เพราะว่าบนเว็บไซต์จะมีการคิดเปอร์เซ็นต์เล็กน้อย น้อยกว่าที่อื่นอ่ะ แต่ถ้าจะเอาแบบดิบๆเลย ลดราคาแบบให้ได้เต็มที่ ราคาพิเศษให้ได้เต็มที่ก็ต้องเพจ Facebook ครับ ติดตามกันได้เลย เพจ Gling-Computer เดี๋ยวนี้ผมปักหมุด เขาให้ปักหมุดสินค้าได้สามชิ้นใช่ไหม ผมก็ลงสามชิ้นแล้วก็ปักหมุดไว้ อันไหนขายออกผมก็เอาหมุดออก เขียนว่าขายแล้ว ส่วนชิ้นอื่นที่ไม่เห็นปักหมุดก็ดูจากเว็บไซต์ ดูปุ๊บก็พิมพ์มาหาผม อยากซื้อสินค้าชิ้นนี้ครับ ขอราคาเป็นราคาบนเพจ Facebook อ่า ผมก็จัดให้เลย หรือใครรับราคาได้ เพราะว่ามันก็ มันก็พิเศษแล้วบนเว็บผมอ่ะ ก็สามารถใช้บัตรเครดิตได้ อ่า สามารถจ่ายเซเว่นได้ สามารถทำได้จ่ายได้หลายวิธีทางมากขึ้น แต่ถ้าเพจ Facebook ก็จะเป็นโอนหาผม อันเนี้ยผมไม่โดนหักอะไร ผมก็ลดให้เลย ห่อนี้ก่อน อืม คุณก็จะได้ราคาพิเศษไป แต่ต้องเป็นโอนหาผม เท่านั้นเลย เพราะที่เพจไม่มีรับบัตรเครดิต ไม่มีวิธีอื่น แล้วแต่ความชอบครับ ตัวเลือกความชอบ ถ้าในรูปแบบเว็บไซต์ ก็นั่นแหละ จ่ายได้หลายวิธี รูปหลายรูปแบบ หลายวิธีการ มีระบบให้ดู ระบบในเว็บจะขึ้นเลยนะ ว่าส่งหรือยัง ทำอะไรหรือยัง ระบบครบครัน อืม แต่ถ้าเพจ Facebook ก็จะมีระบบเหมือนกัน ระบบก็คือ เอ่อ เลข แทร็ก ไง ใบส่ง ระบบก็คือดูช่อง YouTube ผมงี้ก็ได้ มีเพลงหนึ่งผมเขียนแล้ว ผมว่ามันแปลกๆหน่อย อืม เพลงนี้แปลกหน่อย อ่ะ เพลงแปลกหน่อย ส่งไปเลย <laughs> เขียนใส่กล่องกระดาษพวกนี้นะโคตรได้อารมณ์เลย นั่งเขียนพิ้วเลย พิ้วไหวเหนือสายน้ำนักเตะเสี่ยวลิ่นยี่ กันทุกด้านเลย อืม กันทุกด้านเลย ถ้าคุณลูกค้าเห็นขอดเห็นเนื้อแล้วแบบว่าพอไปได้ก็ ทักมาหากันได้บ้างนะครับ ทำไมกล่องนี้มันหนาจังวะ เฮ้ย หนาอะไรเนี่ย ใบนี้ ฮะ หืม อ๋อ ข้างล่างมันผมก็ยัดกล่องไปด้วยไง มันก็เลย ต้องงองอกล่องหน่อยนะ เดี๋ยวปิดไม่ได้ ไม่ใช่อะไรหรอก ได้ไหม เอาได้แล้ว แน่นแน่นปักอะ โอเค สม สมบูรณ์นะ อย่าลืมนะครับ มียางลบและสเปรย์เสมอ สำคัญมากนะ ในการประกอบคอม ใครคิดว่าไม่สำคัญนี่ สำหรับผมคือสำคัญมาก ผมเขียนระบุไว้เลยนะ ต้องมียางลบและสเปรย์ สิ่งสำคัญ ถ้าอ่านทุกบรรทัดที่ผมเขียนนะ ไม่ได้เยอะด้วย บรรทัดไม่เยอะ ซื้อสินค้ากับทาง Gling-Computer แจ้งทุกอย่างเป็นประโยชน์และเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น แจ้งจากประสบการณ์เลย ยางลบและสเปรย์ต้องมี power supply ต้อง แปดสิบ plus ใครมองข้ามสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็นานาจิตตัง แต่มันสำคัญมาก ไม่ได้บอกให้เชื่อนะ แต่บอกว่าถ้าทำแล้วอ่ะมีแต่ดี ไม่มีแย่ อืม มียางลบกับสเปรย์ไว้ มีแต่ดี ไม่มีแย่ ประกอบคอมราบรื่น ติดปัญหาตรงไหน ฉีดสเปรย์ล้างทำความสะอาดก่อน ถูยางลบ ไม่ใช่แค่นั้นนะ เอส เอส ดี ช่อง SATA เอยที่ทำงาน เอ้ย บางทีมันโหลด ติดติดขัดขัดบ้างหรืออะไรเงี้ย ลองฉีดสเปรย์ดูแล้วคุณจะรู้ การทำงานมันจะเปลี่ยนไปยังไง ลองกับตัวเองได้เลยครับ ส่วนผมก็ประสบการณ์ตรงเท่านั้นที่นำมาแชร์ คือเกิดกับตัวเองเนี่ยแหละ คลิปนี้เสร็จแล้วนะ จึ๊กจึ๊ก